ปลูกผักเป็นเรื่องง่ายๆทุกคนสามารถทำได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าปลูกยังไงนะวิธีผสมดินนะ คนซ่อมรถปลูกผักครับ มาดูวิธีผสมดินกันนะเพื่อนๆ เฮ้ยถึงไหมถึงไหม เมื่อกี้ถึงตอนนี้อาจจะไม่ถึงแล้วเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยววางไว้นี่ก่อนดีกว่า เฮ้ย นี่เลย มีเพื่อนๆถามว่า ดินน่ะทำไมต้องหมัก ไม่หมักก็ได้ถ้าไม่หมัก มันจะมีพวก ไข่ด้วงไข่มดอะไรพวกไข่แมลงเนี่ยเรามองไม่เห็นหรอกพวกไข่มันเล็กมาก มองด้วยตาเปล่าอาจจะไม่เห็นก็เราก็ต้องไปหมักพอหมักปุ๊บพวกนี้มันก็จะตายหมด ถ้าไม่หมัก เวลาไปปลูก มันก็จะมาเป็นตัวอยู่ในกระถางเรานะ มาดูวิธีผสมดินปลูกกันนะ นี่นะมองเห็นเพื่อนๆเป็นผักที่เราจะปลูกนะลงกระถางนะ กระถางก็สิบสองนิ้ว เราก็ต้อง ตวงอ่ะดีที่สุดกะเอามันจะไม่ค่อยแม่น เอาซะ สามต่อหนึ่ง นะดินสามปุ๋ยหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอ้ยหนักเหมือนกัน นี่เป็นดินหมักนะเพื่อนๆเราต้องหมักไว้ตลอดนะ ดูความร่วนของมันนี่สีของมันด้วย สุดยอดเลย เดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าสาม สามหนึ่งหรือสองหนึ่งดี นี่นะ หนึ่ง มีจิ้งกือด้วย ทำให้เห็นเห็นเลยนะเพื่อนๆนี่เทได้แล้ว สอง เดี๋ยวเราจะผสมปุ๋ยหมักลงไปนะ สองแล้ว เดี๋ยวขอ สอง สองต่อหนึ่งดูก่อนเนาะดูว่าปุ๋ยกับดินเนี่ยมันจะ มันจะเข้มข้นขนาดไหนความแตกต่างนะ นี่ปุ๋ยหมักนะเพื่อนๆเราต้องทำปุ๋ยเองนะ ยังมีหมักไว้ตรงนั้นยังมีอยู่ ต้องทำเรื่อยๆเพื่อนๆจะเห็นว่าทำไมต้องทำปุ๋ยบ่อยๆเพราะถ้าเราไม่ทำบ่อยๆราขาวมันจะหมด นี่ราขาวยังมีอยู่นะ ถ้าเราทำเองมันมั่นใจกว่าไง ว่าเราใช้ได้เต็มที่อยากให้ผักงามๆก็ใส่เข้าไป ดินสองปุ๋ยหนึ่งนะเดี๋ยวดูก่อนว่าระหว่างสองกับหนึ่ง มันจะเป็นยังไง หรืออาจจะดินสามปุ๋ยหนึ่งนะ ทำไปทำไปบ่นไปนะเพื่อนๆถือว่าดูคลิปเพื่อความบันเทิงแล้วเราก็มาคุยกันด้วยนะอย่าไปซีเรียสอะไรนะเพื่อนๆไอ้พวกที่คอมเมนต์น่ะก็ยังพอมีอยู่นะ สองหนึ่งนะเดี๋ยวดูก่อนขอดูก่อนว่าสองหนึ่งนี่มันจะเป็นยังไงนะ ก็ยังมีเพื่อนๆถามว่า ดินหมักแล้วต้องใส่ปุ๋ยไหมเวลาจะปลูกถ้าไม่ใส่ก็ได้ แต่มัน อาจจะงามเท่าที่เราผสมมาเลยไม่ได้นะผสมมาในดินที่เราจะปลูกเลยแล้วก็ปลูกไปพอ พอรากเขาเริ่มเดินเขาเริ่มโตก็โรยปุ๋ยข้างบนโอ้โหมันจะยิ่งงามโตไวอ่ะจะเอาแบบไหนอยากได้โตไวไหมล่ะ ถ้าอยากได้โตไวก็ต้องผสมแบบนี้ล่ะ เพราะว่าดินหมักก็มีไนโตรเจนนิดหน่อยแต่ไม่เยอะ แต่เราให้เขาไปเลยผสมในนี้เลย สองหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้ดูติลืมไปแล้วน่าจะสองหนึ่งนะ ดินสองปุ๋ยหนึ่งนะ ถ้ามันไม่งามก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วจะดูแล้วกันนะ เมื่อเช้ามีไลฟ์สดไปนะเพื่อนๆมันเป็นยังไงก็ติชมหน่อยนะติชมนะไม่ใช่ต่อว่านะถ้าต่อว่าครั้งเดียวนะเพื่อนๆได้จะได้ว่าแค่ครั้งเดียวเองนะ ติชมมานะว่าเป็นยังไงภาพเสียงแต่รู้สึกว่าภาพมันไม่ค่อยชัดน่ะ ภาพมันไม่คมชัดนะ ดูสิลืมไปแล้วว่าสองหนึ่งหรือสามหนึ่งไม่รู้เดี๋ยวใส่กระถางก็จะรู้ว่าได้เท่าไหร่ ทำแมบๆลืมแล้วดูสิเดี๋ยวต้องกลับย้อนไปดูคลิปแล้วมันก็ดูตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วด้วย <laughs> นี่นะ ไม่ยากนะง่ายๆนะเพื่อนๆ ดูแล้วมันก็ น่าจะพอแล้วแหละ ระหว่างดินกับปุ๋ยมันร่วนดีแล้ว ไม่รู้เท่าไหร่ลืมแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวลองตวงดูตรงนี้ก็จะรู้แล้วว่าเมื่อกี้ใส่ไป สองหนึ่ง ดินสองปุ๋ยหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยว เดี๋ยวตวงมาก็จะรู้แล้วถ้าได้สามกระถางก็แสดงว่าดินสองปุ๋ยหนึ่งนะ ต้องอาศัยกาบมะพร้าวสักหน่อยหนึ่ง ดูสิ ลองก้นไว้หน่อยหนึ่งนะเพื่อนๆ ไม่ให้ดินมันร่วง สงสัยก็ถามนะ แต่ว่าถ้าท่านไม่ดูคลิปก่อนบางทีผม ผมก็นึกไม่ออกว่าพูดอะไรไปทำอะไรไป ต้องไปย้อนดูคลิปตัวเอง การที่เราไปดูคลิปตัวเองบ่อยๆเนี่ย ถ้า YouTube เขารู้ว่า เอ ไอ มันรู้เนี่ย เดี๋ยวมันจะผิดกฎ เดี๋ยวผมจะลำบาก บางทีผมโดนต่อว่า ผมต้องเข้าไปดูคลิป เอ๊ะเราพูดหรือยังว่าว่าผสมอะไรบ้าง บอกหมดหรือยัง ปรากฏว่าไปดูคลิปบอกหมด แต่คนดูก็บอกไม่เห็นบอกเลยอะไรเงี้ย ทำให้ผมต้องไปย้อนดูคลิปตัวเอง ก็อย่างที่บอกดูบ่อยๆ เดี๋ยว YouTube มันจะเล่นงานเอา เหมือนกับว่าผิดกฎอะไปยูไปดูคลิปตัวเองบ่อยๆ เวลาโฆษณาเข้าต้องรีบกดทิ้งเลย เพราะไม่งั้นเดี๋ยว เขาจะคิดว่าเราอะ เป็นเน้นโฆษณาอย่างนี้เสร็จแล้ว เอ ไอ มันฉลาดนะ อย่านึกว่า เอ ไอ โง่นะ นี่นะ อืม นี่เลย โอ้ร่วนมากๆเลย ผักโตไม่โตเดี๋ยวเราก็มาดูกันแล้วกัน ว่าจะโตไหม ใส่ปิ่มๆแล้วก็ได้เพื่อนๆ เดี๋ยวเวลานั่นเขา จะยุบลงไป เวลาผักโตก็จะยุบลงไปนิดนึง นี่นะสองแล้วนะ อุ๊ยโอ้ เกือบลืมแล้วเกือบลืมแล้ว อย่าลืมนะเพื่อนๆดูดูเพื่อความบันเทิงสาระก็อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะถ้าคนรู้แล้วก็ ก็ผ่านก็ได้นะเพราะว่า บางทีเพื่อนที่เข้ามาใหม่เขาไม่รู้จริงๆ คำถามที่เคยตอบแล้วเขาต้องถามอีกเพราะเขาไม่รู้ถ้าคนรู้แล้วก็ แล้วกันไป อ่าแสดงว่า ผมจำไม่ผิดนะสองหนึ่งจริงๆใช่ไหมเมื่อกี้ทำไปแล้วลืมสวนะก็หลงหลงลืมลืมได้นะอย่าว่ากันนะ สองหนึ่งก็คือดินสองปุ๋ยหนึ่งใช่ไหม ดินสองกระป๋องปุ๋ยหนึ่งกระป๋องก็จะเป็นสามกระป๋องนี่พอดีนะสามกระป๋องหมดแล้วนะ เอาแค่นี้ก่อนมาเดี๋ยวจะปลูกให้ดูเลยนะว่าปลูกยังไงนะไม่ยากนะ ถ้าเพื่อนๆจะไม่ใส่ปุ๋ยก็ได้ อยากให้โตเร็วไหมล่ะถ้าอยากโตเร็วก็ผสมแบบผมเนี่ย นี่สองหนึ่ง เดี๋ยวเราจะดูกันว่าสองหนึ่งมันจะโตดีไม่ดีแต่เราก็ไม่รู้อีกอ่ะกว่าจะกว่าจะรู้ก็หมดไปสามสิบวันละ ถ้าหนึ่งต่อหนึ่งอาจจะเยอะไปถ้าสามหนึ่ง ไม่รู้มันจะ จืดไปหรือเปล่าเราก็เอาแค่สองหนึ่งก่อนแล้วกันนะแล้วคอยมาดูกันนะ ว่าผักมันจะโตไหม ที่รู้ๆตอนนี้ สายน่าจะสั้นไปแล้วเดี๋ยวนะ เข้าไปหน่อยดีกว่าเนาะ เข้าไปอีกหน่อยก็จะไม่เห็นมุมกว้าง คลิปยังเดินอยู่นะ คนเดียวนะเพื่อนๆ ทำอะไรก็คนเดียวมันก็จะสะดวกนะ นี่เลย เห็นนะครับพอเห็นนะ พอผมไปทำผมก็จะไม่เห็นละ เอาสามกระถางก่อนไหมล่ะ เป็นแนวทางนะ แล้วก็ เป็นแรงบันดาลใจนะเพื่อนๆ เนี่ย ผักพวกนี้ผมก็ทำแค่นี้เองนะเคมีไม่มีเลยนะไม่ได้ยุ่งเลยนะ มีสามอย่างดินหมักปุ๋ยหมักแล้วก็น้ำปลาหมัก แล้วก็ เราก็เลือกต้นที่มันสมบูรณ์สมบูรณ์นะ ลงก่อนเลย ง่ายๆก็ขุดหลุมเลย เพราะเขาต้องลงแล้วเพราะดูอายุเขาจะ เดี๋ยวเขาจะแก่เกินละ เดี๋ยว เดี๋ยวพอรากเขาเดินนะโหเพื่อนๆเรียกว่า ดูแลกันไม่ทันเลยแหละมันจะโตเอาโตเอา โหนี่รากถึงก้นแล้วนะ นี่ก็อย่างนี้ นี่เลย เนี่ยง่ายไหมล่ะเออ ทุกคนน่าจะทำได้นะผมก็ทำแบบนี้นะ กี่ปีกี่ปีมันก็ทำแต่แบบนี้แหละ ถ้าเพื่อนที่ดูบ่อยๆก็อาจจะเบื่อนะก็ไม่เป็นไรนะถ้าเบื่อก็ ไว้ดูคลิปใหม่ๆบ้างก็ได้แต่ก็ มันก็จะอยู่แนวนี้แหละ จะลองไลฟ์สดดูบ้างแต่เราก็พูดไม่เก่งนะเราก็ไม่อยากจะไลฟ์สดมาก ผักอะไรผมยังไม่ได้บอกใช่ไหมครับเพื่อนๆยังไม่บอกนะเดี๋ยวเก็บเป็นความลับไว้ก่อน เดี๋ยวดูที่เขาจะโตหรือเปล่า ถ้าไม่โตอายมากๆเลยเนี่ยปลูกไงให้มันตาย นี่ แค่นี้เองมองเห็นนะ ฮึบ นี่กะหล่ำปี น่าจะรอดนะน่าจะรอด <laughs> คิดว่าน่าจะรอดเพราะเขาใบเขาตึงขึ้นมาแล้วอ่ะสี่ต้น นี่นะกระถางสิบสองนิ้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลงกระถางใหญ่กันดีกว่าแต่เตรียมเตรียมดินในกระถางไว้แล้ว นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเอากระถางก่อนแป๊บนึงนะ เพื่อนๆจำกระถางนี้ได้ไหมที่บอกว่ามีอยู่หลายต้นอ่ะสี่ต้นอ่ะที่เหลือถอนไปกินแล้วนี่เหลือต้นสุดท้ายแล้ว อาจจะต้องถอนละ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้กระถางเนี่ยเดี๋ยวปลูกเลย มีอยู่สองกระถางนะเดี๋ยวเราจะผสมปุ๋ยใช้ดินเก่านะ นี่ เพื่อนๆเห็นใบที่มันเป็นรูเป็นรูไหม มันมีหอยมาแอบกินตั้งแต่ต้นมันเล็กๆแล้วเราก็จับหอยออกแล้วเนี่ยพอมันโตใบมันก็จะเป็นรูนะ นี่นะ เดี๋ยววางไว้ก่อนนะ จะเหยียบหรือเปล่าเนาะอ่ะวางไว้ก่อนดีกว่า เสียงกรอบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วนี่นะ เมื่อกี้เอาอุปกรณ์มาแล้วดูซิไปไว้ไหนแล้วก็ไม่รู้ ปลูกแล้วดินมันก็อาหารมันก็เหลือน้อยแล้วใช่ไหมเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะเติมอาหารลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะปลูกต่อ นี่รากรากของเก่ายังอยู่เลยไหมนี่นี่ รากของอีกต้นหนึ่งนะ เราจะผสมดินเพิ่ม แล้วก็จะปลูกกระถางละสองต้น เอาแค่สองต้นพอ เดี๋ยวคลุกกันในนี้เลย เดี๋ยวนะ ความชื้นก็พอได้อยู่ จะเอาดินสักส่วนหนึ่ง ไปไหนละดินมา กะเอานะดินสักส่วนหนึ่ง ปุ๋ยสักครึ่งส่วน เอาเอาเอานี่ เราอยากเขาลงเขาไม่ลงหรอก เดี๋ยวนะ สองต่อหนึ่งดีกว่านั่นแหละ ดินหนึ่งหนึ่งแล้วนะ ตวงก่อน ตวงก่อน กะกะเอา ดินสองหนึ่งดินสองปุ๋ยหนึ่งเหมือนกันเหมือนกับเมื่อกี้อ่ะสองต่อหนึ่ง แต่เราจะปลูกกระถางละสองต้นแล้วเพราะมันกระถางใหญ่นะ ประมาณเนี้ยสองต่อหนึ่ง เดี๋ยว พอดีดินอยู่ใกล้ๆ ทีแรกไม่กะจะลงกระถางใหญ่หรอก เอาซะเลย โอ้ดินสีมันสวยนี่จังเลย นี่ เดี๋ยวถ้าเราลงไปแล้วเดี๋ยวมันไม่พอเราต้องผสมเลยดินสองปุ๋ยหนึ่งเหมือนเดิม เหมือนกับไอ้กระถางเล็กนะ นี่เลย ไม่งามให้มันรู้ไป โอ้โหราขาวยังอยู่เลยนี่ ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ ดินสองปุ๋ยหนึ่ง ก็เคยมีเพื่อนๆถามว่า ดินเก่าปลูกได้ไหมเนี่ยในวันนี้จะเอาดินเก่าปลูก เห็นเห็นแล้วนะเพิ่งถอนไปนะเมื่อกี้นะเพื่อนๆถอนผักออกไปนะก็เดี๋ยวจะปลูกกันเลยแล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าใครมันจะดีกว่ากันระหว่าง ดินดินหมักแล้วกับ ดินไม่ได้หมัก แต่เราก็ต้องเติมอาหารนะเพื่อนๆ เพราะเหมือนก็ว่าอาหารหมดไปแล้ว สองหนึ่งเหมือนกันเหมือนกับกระถางเล็กเลยนะ ดินสองปุ๋ยหนึ่ง แล้วก็คลุกให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็เอาผักลง ไม่ยากนะอุ้ยโหสาย ลงเลยนี่ เนี่ยมันก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วเพื่อนๆว่ายากไหมล่ะลองดู เดี๋ยวเราอาจจะคลุกกับเขาคลุกเขาสักหน่อยหนึ่ง กระถางเก่านะ เพราะถ้าเราอยากได้ต้นใหญ่ๆที่ต้องกว้าง เหมือนกับ เหมือนกับจานข้าวมันใหญ่ๆเงี้ย อาหารมันจะเยอะๆหน่อย นะ นี่เลย เอาง่ายๆอย่างนี้แหละ ดินมีความชื้นอยู่แล้ว นี่ ฝั่งนี้จะชื้นเยอะหน่อย โอ้โหลมดีมากๆเลยเพื่อน ลมหนาวลมหนาว วันนี้วันที่ ดูสิลืมไปแล้ว ไม่รู้สิบเอ็ดหรือสิบสองลืมแล้ว สิบเอ็ดอ่ะสิบเอ็ด เมื่อวานวันที่สิบวันหยุดนะ สิบเอ็ดสิบสองหกเจ็ดนะเพื่อนๆ โอ้ฝั่งนี้ดินรู้สึกจะแฉะหน่อยนึง ข้างล่างเดี๋ยวจะคุยขึ้นมาหน่อย เพื่อให้มันคลุกเคล้ากัน แฉะมากเดี๋ยวล่างมันไม่ชอบอีก น่าจะพอละ เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยนะ นี่ ฝั่งนี้จะร่วนกว่าฝั่งนี้จะแฉะนิดนึง สองต้นสองต้น สองต้นแล้วก็เผื่อเลือกออกต้นหนึ่งให้เหลือต้นเดียว โอ้ยิ่งกระถางใหญ่ๆเงี้ยโอ้โหต้นนี้ไม่ต้องห่วงถ้างามๆนะ ดูนะ คุยอะไรกลางๆสองต้น คุยหลุมเดียวเลยดีกว่ายาวๆแล้วเดี๋ยววางสองต้นเลย มีหินด้วยอ่ะอืม เราก็เลือกต้นที่มันดูว่าแข็งแรงที่สุดนะลงเลย ลาก เฮ้ยลึกไปลึกไปลึกไป เอ้ย นี่หนึ่งต้น นี่ดีกว่า เอ้ย มองเห็นนะเพื่อนๆ ผมก็ว่าผมตั้งกล้องไว้ดีแล้วนะก็ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกทีว่ามันยังไงเนี่ย เดินเบาก็ไม่รู้ เดินอยู่นะ <laughs> เดินอยู่นะเพื่อนๆ อุ๊บวางไว้หน่อยนะนี่ อืม อันฝั่งนี้ดินจะแฉะหน่อยไม่รู้จะมีปัญหาป่ะแต่ก็ต้องลองดู เดี๋ยวขุดสองหลุมดีกว่ารู้สึกสองหลุมมันจะดีกว่าหลุมเดียวนะสองหลุมก่อนดีกว่าทีละหลุม ต้นไหนใหญ่ก็จะได้ไปโอ้โหล่างโอ้โหล่างลงไปถึงข้างล่างดูล่างนี่ คือต้องย้ายแล้วอ่ะไม่ย้ายก็ไม่น่าจะดีแล้วแหละ นี่ อืมโอ้โหราก นี่อย่างนี้ดีกว่าน่าจะดีกว่าแบบเมื่อกี้นี้หลุมเดียวยาวๆสู้แบบนี้ไม่ได้นี่ แค่นี้เอง ไม่ยากนะ เดี๋ยวเพื่อนๆถามว่าต้องรดน้ำบอกต้องรดนะแต่น้ำก็ยังไม่ได้เตรียมไว้อยู่ดี น้ำก็ยังไม่ได้เตรียม เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวล้มแน่ๆเลยเอาเดี๋ยวหาน้ำก่อนดีกว่า ปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะเพื่อนๆ น้ำก็เป็นน้ำเปล่าๆเนี่ยนะยังไม่ได้ใส่อะไรนะเพราะเรายังไม่อยาก ให้ปุ๋ยให้อะไรเขาเราไม่รู้ว่า ถ้าเกิดเดี๋ยวปุ๋ยแรงไปรากเขาจะมีปัญหาหรือเปล่าเราก็ให้แต่น้ำเปล่าๆก่อนนะนี่นะ รดให้เปียกๆเลย ทำช่วงเย็นจะดีกว่านะเดี๋ยวคืนนี้เขาได้พักผ่อน แล้วเช้าเขาก็ อาจจะสู้แดดได้เลย หรืออาจจะไม่ได้ก็ต้องดูอีกทีนึงเนี่ยต้นเล็กก็รดเหมือนกันนะ ครบถ้วนนะเพื่อนๆ ดิน ดินหมักนะดินหมักปุ๋ยใส่เท่าไหร่ก็บอกไปแล้วนะ แล้วก็นี่แหละวิธีที่ปลูกผักมันก็มีง่ายๆแค่นี้เองไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวพอสักเขาอาจจะชะงักไปสัก สามสี่ วันน่ะ เหมือนกับว่าเขากระทบกระเทือนใช่ไหมล่ะเขาจะชะงักแล้วเดี๋ยวพอเขาเริ่มเดินนะใบเขาจะใหญ่ตอนเนี้ย ใหญ่เอาใหญ่เอาเลยอ่ะ นะ ไม่รู้จะ ถ้าใครมีคำถามก็ถามมาแล้วกันก็มันมีอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยวิธีปลูกผักง่ายๆทุกคนก็สามารถทำได้นะ แล้วก็ เพื่อนๆที่ดูแล้วเนี่ยลองทำบ้างหรือยังมาเล่าให้ฟังหน่อยนะอย่าดูอย่างเดียวนะถ้าดูอย่างเดียวก็ไม่ได้ผัก ไม่ได้ผักปลอดสารพิษกินนะถ้าเราไปซื้อก็ก็ยังอ่ะยังเจอสารพิษอยู่ดีแล้วก็วันข้างหน้าเนี่ย ความมั่นคงทางอาหารเนี่ย มันมันไม่แน่นอนไงเราต้องทำผักกินเองเราเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่อยๆปลูกไปค่อยๆหัดทำไปมีเพื่อนบางคนทำปุ๋ยแล้วมันแฉะนั่นน่ะถือว่าเดี๋ยวครั้งที่สองที่สามเขาจะเก่งแล้วแล้วผมก็บอกวิธีไปแล้วว่าแก้ไขยังไงนะผมบอกไปในคอมเมนต์แล้ว ผมแรกๆก็จะเป็นแบบนั้นปุ๋ยแฉะหนอนขึ้น พอได้ทำหลายๆรอบแล้วก็จะเก่ง เพราะว่าไม่มีใครทำแล้วรอบเดียวประสบความสำเร็จถึงบอกให้หัดทำเหมือนกับบางคนเราดูเนี่ยรู้แล้วทุกอย่างรู้หมดเลยแต่เวลาลงทำจริงมันจะมีปัญหาไงเราก็ต้องหัดทำเรื่อยๆครั้งที่สองที่สามก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วแล้วก็ต่อไปก็จะเก่งวันหลังเราก็จะอยู่ในสมองเลยเราไม่ต้องไปนั่งคิด ดูอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องทำด้วยนะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับ สุขภาพจะดีต้องผลิตเองนะเพื่อนๆ แม่บ้านมองแล้ว